Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย ไลน์ บี เค อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรี ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับศึกการชิงชนะเลิศซุปเปอร์แชมป์ของเราอย่างดุเดือดระหว่าง สอง ทีมนี้กับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ดูแบบว่ามี drop ๆกันนิดนึงนะครับผมอยากให้คุณมีอารมณ์สุนทรีนะครับผมก็เลยจะเอากาแฟมาให้ทุกคนได้ดื่มกัน
อุ้ยแจ๊คกาแฟ
กาแฟมาอีกแล้ว
เพื่อความสุนทรีในงานศิลปะที่เราต้องทำไปเพราะเกมต่อไปนี้นะครับสนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกม
พอกินพอกินแล้วเป็นไง
นักวาดมือไว บาริสต้าออกมา เป็นพี่แจ๊ดเสิร์ฟให้ทุกคนได้กิน ขอบคุณมากครับดีมากๆนะครับใครอยากทานกาแฟหยิบได้เลยนะครับและนี่คือกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มรสชาติดีๆหอมนุ่มละมุนลิ้นนะครับแถมยังเป็นนวัตกรรม Chill Cup Coffee แบบนี้นะครับเพื่อให้กาแฟรสชาติคงที่เหมือนมีบาริสต้า มาชงให้ดื่มกันแบบสดๆเลยทีเดียว
ไม่ให้ด้วยขอ
เลือกได้ทั้งหมด สี่ รสชาติตามใจคุณเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่มอคค่าคาราเมลมาคิอาโต้หรือที่ผมถืออยู่ในมือนี้นั่นก็คือกาแฟผสมนมหรือเรียกว่าลาเต้นั่นเองนะครับดื่มของดีกันอย่างเต็มที่ได้เลยนะฮะตะกี้คุณแจ๊ดก็ชอบนี่เวลาดื่ม
คือจะบอกว่ากาแฟเนี่ย
ครับ
กาแฟเนี่ยคือเขาเคยมีปัญหาทีตอนไปไปเที่ยวตอนนั้นหนูไปเที่ยวบนดอยใช่ไหม
ผมไปไอ้เนี่ยผาผาฮีครับที่มันมีผาฮีคนไปเที่ยวเยอะนะ
จริงจริงจริง
อ่าเออดีอยู่ดี
ที่มันขึ้นไปไกลๆผมก็ไปสั่งไอ้คาปูชิโน่
เอาให้หนักมือกองอยู่อย่างนี้ละ
มันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้เลย
ผมบอก เขาบอกอ่าผมว่าครับคาปูชิโน่น้อง
อ่าบอกน้องคาปูชิโน่เด็กว่าไง
เออนะไอ้นางเขา นากาเลเตอร์ผมว่าน้องคาปูชิโน่
เออ
นากาลาโต้
เล่นหน้าด้วย
น้องครับคาปูชิโน่พี่สั่งคาปูชิโน่
โมโหไงโมโหโมโหแล้วอะ
โมโหโมโห
โมโหแล้วโมโหแล้ว
โมโหแล้วอะ
เด็กมันก็ลากมือผมไปเลย
ลากมือไปปั๊บ
จับไปเลย
ปั๊บ มึงดูนี่ นี่ บอกว่านางกะลาโต้บอกว่านางกะลาโต้ ไปอยู่กับกายกรรมเปียงยางไปอยู่กับกายกรรมเปียงยาง ไปโพพาโพพาขนาดเนี้ยเออไม่มีไม่มีความพอดีเลย
เริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับเกมต่อไปนี้ครับนักวาดมือไว
จบเฟส
เอาอุปกรณ์ออกมา ใส่กันได้เต็มที่ ขอบคุณมากนักกะลาโต้
นากาลโต้
คนแรกที่จะวาดนะครับคือคุณบอยกับคุณนายมายืนข้างๆผมคนที่จะตอบคือคุณบูมกับน้าค่อมไปยืนตอบตรงนู้น
นากาลโต้ นากาลโต้ ไม่ต้องขอเลย
เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจมากๆนะครับผม
คือปั้นจั่น
สิ่งที่พบในห้องครัว อะไรบ้างที่พบในห้องครัวพร้อมแล้ว เริ่มครับ พูดเลยพูดเลย
ครกไอ้นายไม่ว่า
ไม่ใช่ครับ
กระทะ
ไม่ใช่
ตะหลิว
หัว หัวหน้าเชฟ
กระชอน
มีหัวมีหัว
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
โอ้เก่งว่ะ
ไหนวาดอะไรบ้างไหนดูดิ
สุดยอด
เก่งว่ะ
เฮ้ยเขาไม่ต้องนี่คุณกำลังวาดอะไรนี่เขาวาดหัวก่อนแล้วเขาชี้ว่าอันนี้คืออะไรเท้า
เท้า
อ่ามีหัวมีเท้าอะไรอยู่ในครัวหัวไชเท้า
เฮ้ย
นี่คุณวาดอะไรทางนี้ได้คะแนน
สุดยอดสุดยอดประกอบ
คุณบูมกับน้าค่อมมาวาดครับแล้วก็คนที่ไปตอบนะครับก็คือคุณว่านกับคุณบอลครับ
นากระต้า
พร้อมเริ่ม
โอ้โห
ว่านใช้เซนส์หน่อย
เชฟ
เตา
มีเตาครับ
มี
อะไรนะ
มีเตา
เตา
เตา
แก๊ส
หมูกระทะ
เตาหมูกระทะถูกต้อง ใช่ครับนี่ฮะ
เตาหมูกระทะ
ดูก่อนครับเวลาศิลปินเนี่ยเขาวางของเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วฮะ
อ๋อนี่
เตา
หมู
เพราะฉะนั้น
จะรอดูฝีมือนะ
คุณคุณบูมนะฮะไปนั่งนะครับสองคนนี้มาวาดนะฮะแล้วคนที่จะตอบคุณเกรซและคุณแจ๊ดครับเชิญ เอาละพร้อมนะครับ อะไรที่อยู่ในครัว คืออันนี้
ชั้นวางจาน
อ่าตำลึง
เอ่อปิ่นโต
ปิ่นโต
สุดยอด
คุณดู
นี่ใครเป็นเถาเลยเนี่ย
อุ้ยแต่นั้น
เหมือนที่วางจานเหมือนที่วางจาน
เอางี้เกรซระหว่างอันนี้กับอันนี้อันไหนน่าจะเป็นตัวมากกว่ากัน
อันนู้น
อันนี้สวยเอาละครับผมตอนนี้เขานำอยู่นะครับสองต่อหนึ่งแล้วนะครับเราสลับที่กันต่อนะครับคุณสองคนไปนั่งนะครับคุณเกรซกับคุณแจ๊ดมาวาดนี่แล้วก็ตอนนี้คุณบอยกับคุณนายต้องมาเจอกันในการตอบครับกับสิ่งที่อยู่ในครัวชิ้นนี้ พร้อม ดูนี่
ถอนใจทั้งคู่
หม้อนึ่ง
ถ้วยน้ำจิ้ม
กาน้ำร้อน
ที่วางจาน
กาน้ำ
มีคำว่ากาครับ กาอะไร
เกาเบา
เกาเบา
กาแฟ
กาแฟกาแฟร้อน กาแฟเย็น
ยากว่ะ
เครื่องปั่นกาแฟ
กาแฟอะไรครับ
เครื่องดริปกาแฟกาแฟดริป
ค่อยๆนึกนะ
กาแฟดริปพูดเล
วนวนวนโอเคโอเค
แปลอะไรนะ
นี่คนรอบเสาวรีมันยังตอบไม่ถูกเลยเนี่ย
มีกาแฟดริปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็ทางนี้ยังได้คะแนนไปอยู่นะครับต่อไปนะฮะเอ่อคุณบเอ่อคุณบูมนะฮะกับน้าค่อมนะครับเป็นคนตอบนะครับก็คุณบอยกับคุณนายครับมาว่าตรงนี้คุณไปนั่งได้แล้ว กาแฟดริปแต่กี้มีดริปแบบ
ยากทุกคำ
ล้อมเลยนะเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกอันต่อไปอันนี้ก็อยู่ในครัวครับพร้อมแล้ววาด
ว่าอะไร
ไก่
มีไก่ครับ
เดาไปเดาไป
ไก่ทอด
ไก่ต้มไก่นึ่ง
ไก่ตุ๋นไก่
ไก่ปักไก่อะไร
ไก่งวง
ไก่งวงอะไรพูดก่อน นี่ไงนี่พยายามสื่อสารกัน
อันนี้
บูม
อันนี้อันนี้บอยสื่อสารว่าบอยจะวาดช้าง
อันนี้เป็นยังไงครับ
ไก่งวง อันนี้ผมไม่ทายครับมันเยอะไป
อันนี้ไป
อันนี้ดีกว่านี่ชัดเลยไก่งวง
ยังไงครับ
นี่ไงสามจุดไก่งวง
เออเป็นไงครับเขาเห็นเลยฮะเป็นไก่งวงนะฮะเอาล่ะ ทางนี้ได้คะแนนไปแล้วไก่งวงครับอ่ะคู่ต่อไปนะครับคุณบูมกับน้าค่อมต้องมาวาดครับแล้วก็คุณว่านกับคุณบอลเจอกัน
กลัวอะไรไปบ้างวะ
โอเคโอเค
พร้อม เริ่มครับไป
อะไรอ่ะ
ที่ขูดชีส
ที่ขูดมะพร้าว
ชอบกินอ่ะ
ฮะ ขนมปัง
หม้อทอดไอ้น้ำ
ขนมปัง
มีขนมปังครับ
ขนมปังปิ้ง
ไม่
เครื่องปิ้งขนมปัง
เครื่องปิ้งขนมปังพูดก่อนด้วยโอ้โห ขนมปังปิ้งปุ๊บอันนี้เครื่องปิ้งขนมปังเอาไปกินซะแล้ว
มันเหมือนตรงไหนเนี่ย
เรายังลุยกันต่อไปครับคุณเกรซกับคุณแจ๊ดครับไปตอบทางนู้นฮะคุณว่านคุณบอลมานี่แล้ว
ได้ได้อยู่นะได้อยู่นะอันเมื่อกี้
เฮ้ยอันนั้นเหมือนอันนั้นเหมือน
แบบร้อนๆเลยอ่ะ
หม้อ
พร้อมสิ่งนี้ก็อยู่ในครัวเหมือนกัน มันคืออะไรครับนี่แน่
พริก
จากกระเบือตะหลิว
มีพริกครับพริก
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้พอบอกเป็นพริกปุ๊บแล้วมันชี้ข้างบนด้วยชี้ฟ้าด้วยอันนี้คือพริกยังไม่เสร็จดี
ยังไม่ชี้
ใช่
ยังไม่ชี้ฟ้า
กำลังจะวาดรูปนิ้วเลย
กำลังจะ
มันแค่ยืนนั่งให้มันจะแย้งว่าดูดิ
ไปเวนั้นแล้วเหรอ
เฮ้ยไว้ทรงนี้โอเคไหมพี่
ได้
ได้นะ ได้นะได้ล้างไหมเนี่ยวันนี้ได้ล้างไหมได้ล้างไหมเนี่ยวันนี้ได้ล้างไหม
มามาครับข้อสุดท้ายนะครับคุณเกรซกับคุณแจ๊ดเป็นคนวาดนะครับคุณบอยกับคุณนาย บอยกับนายเป็นคนตอบ
พี่กูล้อแบบไม่หยุดเลยเนี่ยไม่
ชอบอ่ะ
ไม่อยาก
ลอยหน้าลอยหน้า
สุด
โอ้ยแจ๊ดมันแบ่งปันให้น้องจริงๆดูแลกันอย่างดีมากเลยสิ่งที่อยู่ในครัวเหมือนเดิมครับ อันนี้คืออะไร
พี่แจ๊ดโอ้โหทุกอันเลยอ่ะ
หมวก คน พ่อครัวเชฟ
พ่อครัวถูกต้อง
ได้ใช่อย่างนั้น
ไหนไหนวาดพ่อครัวตรงไหน ไอ้เกรซวาดพ่อครัวไงนี่ไง
อันเนี้ยเป็นคนแล้วจะใส่หมวกแต่ว่าหมวกหมวกหมวกลงมาต่ำไปนิดนึงแล้วก็วงกลมว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยคืออะไร
พี่แจ๊ด เมื่อกี้พี่เขากระซิบผม
ว่า
อยากไว้ลากไซอ่ะ
อะไรนะ
อยากไว้ลากไซ
อยากไว้ลากไซ
กระซิบกระซิบ
จัดให้น้องไป
<laughs>
แล้วคอยดูนะ อี พี เนี้ย โปรโมทมากคนเดียว บอยก็บอยเถอะ
ได้ไปเต็มเต็ม
พิเศษสุดๆนะครับสำหรับทีมที่ชนะในเกมเกมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสวยหล่อขอทำบุญนะครับก็จะได้ รางวัลที่ผมเตรียมไว้ให้เอาออกมาเลย หมดนี่เป็นของพวกคุณครับเอาไปเลยกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มหมดนี่เอาไปให้ทั้งทีมเลยทีเดียวสำหรับทีมที่แพ้ไม่ต้องน้อยใจเหมือนกันนะครับผมก็มี gift set ของกาแฟอาราบัสชิลครับมามอบให้เหมือนกันเอาออกมา อันนี้ก็สำหรับทีมที่แพ้สำหรับเกมเกมนี้เท่านั้นนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราพักดื่มกาแฟกันสักครู่หนึ่งนะครับและเดี๋ยวกลับมานะครับดูซิว่าสมองของพวกคุณนั้นจะมีความจำเก่งขนาดไหนตอบมาเป็นตับสักครู่เดียว
ค่ะกับเกมนักวาดมือไวนะคะต้องขอชมพี่บอยเก่งมากๆเลยค่ะเพราะว่าแบบหัวดีมากคิดได้ยังไงคำใบ้คือหัวไชเท้าใช่ไหมคะก็วาดหัวก่อนอ่าวาดเป็นรูปคนแล้วก็มีหัวมีเท้าแล้วก็ใช้ลูกศรชี้ไปที่เท้าฉลาดมากแล้วพี่บูมก็เก่งมากค่ะตอบได้ด้วยรู้ใจกันจริงๆสุดยอดเลยค่ะ